นมัสการครับผมปู่
นมัสการค่ะ
เออเจริญพรเจริญพร
ครับผมจอมือจอเว้นเลยเด้อบัดนี้ปู่ครับ จอเลยเด้อมืออื่นที่เลขออก
มือ มือนี่สามสิบเอ็ดเนาะ
ครับผม เลขเก้าปู่ก็มีเก้าหกหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง
อืมแม่น
ในที่เขียนไว้นี่แม่นเบิดเนาะปู่นะ
แม่นไว้แล้วนี่
แม่นบ่ถูกต้องบ่สำรวจบ่รู้ปู่
แม่นแม่นเลขสลับหน้าสลับหลังอยู่นี่ละแม่นอยู่
ครับ
ตัวก่อนนี่
หกเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นี่เลขเก้าเลขเก้า บัดนี้จ้อมือจ้อเว้นหลายมือมาบ่ได้สัมภาษณ์จากเตียฝัน บ่ปู่ฝันบ่
ปูฝันดีอยู่
ฝันดี
ถ้ามันเลขนี่บ่เข้าถ้ามันเลขนี่บ่เข้าก็มันออกเลขรถมากรถบัดนี้
จังไดคือว่าฝันดีบัดนี้ ฮะ
มันฝันเกี่ยวกับรถนี่นำ
ฝันเกี่ยวกับรถ
แม่น
ฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยวกับรถนี่ ถ้าว่าถ้ามันโดนเลขนี่เขาเต็มเต็มนะฝันว่าคนขึ้นนั่งรถนี่นำเต็มรถนี่ ขี่หดหัวขี่หดท้าย
เลขเลขอันใดเขาเต็มๆน่ะ
บัด เลขซุ่มให้ไปก่อนนี่แหละ
โอ้เลขทุ่มให้ไว้ก่อนนี่คือว่าเต็ม
ผมไม่ทราบว่าเขาเต็มเต็มรถวันซะ
บ่
ตัวยังฝันว่าคนขี่จนเต็มรถปานนี้
โอ้
เดี๋ยวจะมาบอกไม่เป็นเลข ทะเบียนรถบ่
โอ้ยจังว่าแล้วเนาะ
ไม่จังไหน
นี่แหล้วก็จังเห็นอยู่นี่ขี้อันนี้แล้วก็ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยนี่ล่ะปู่นี่ก็ได้ เพิ่นมักตัวใดก็
สองห้าห้า
ดึกเอาตัว เปลี่ยนตัวเน้นบ่ตัวเน้นตัวเขือนี่เปลี่ยนบ่ปู่เน้นไว้เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งปู่เน้นไว้กับหนึ่งเจ็ดล่ะ
ทะเบียนมัน แม่น
ครับ
แม่นแม่น บาดนี้มาฝันจังซี่มันเกี่ยวกับรถนี่ คันแม่นเพิ่มก็แม่นเพิ่มแต่แต่ทะเบียนรถเข้ามาเท่านั้นละคัน เอฟ ซี มาก็จัดเข้าไป
ทะเบียนรถก็เจ็ดสองห้าห้าเนาะ
เจ็ดสองห้าห้า
บ้าสิเป่าซะบ่เรียกว่านี่ปู่
คือสองห้าสอง
เจ็ดสองห้าบ่คือจังได
คืออยู่ข้างหน้างาม
อืม
ว่าความฝันฝันฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
อันนี้คนขึ้นมานั่งรถน้ำนี่ขี่จนโอ้ยไปยังไงขึ้นเต็มเลย
ว่าเลย เขาเขานั่งใส่นั่งรถเนี่ย
นั่งทั้งหัวรถนั่งทั้งท้ายก็เต็มนั่ง
นั่งภายนอกคือนั่งทั้งในหัวเก๋ง
ทั้งทั้งนอกทั้งในหัวเก๋งก็นั่งเต็มเลย
เต็มแนวนอนอ ห่วยมาขี้ยังไรขี้กระรอกกระเดียดเนี่ย
แต่ว่ามันสิไปจังได๋เฮานี่มันคือไปบ่ได้แล้วก็อยู่จังซี่ได้รถว่าซั่นดอก
โอ้นั่งนั่งน้ำฝากระโปรงกระเปียงหนังหลังโค้งหลังคามื้อนี้นั่งให้เบิด
แม่น นั่งมัด นั่งเลยคนขึ้นขึ้นเต็มเลย
เต็มแนวนอนอ โอ้ยพระเจ้าสิไปไสได้ถามบ่ในฝัน
แต่ว่า บ่จำบ่ได้ ในฝันแต่ว่า มันเป็นการไปบุญไปงานอย่างอย่างนี่ล่ะ
อืม
ตัวคนผู้ขึ้นขึ้นขึ้นหลายโพดขึ้นจนเต็มรถขึ้นหอดหัว ขึ้นทั้งหัวฟ้ากระโปรงรถขึ้นทั้งท้าย
ปู่อยู่นำบ่นี่ในในขณะนั้นน่ะปู่อยู่ในรถนำกันบ่
อยู่ปูก็อยู่นำ ปูอยู่นำปูมันบอกเขาเจ้าว่าโอ้ยมันบ่ได้ไปในรถบัดมึงคักแต่ว่าซั่นดอก
นั่งเบิดติ
ขึ้นเต็มปานนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้ว่า
เคยฝันเกี่ยวรถบ่บัดนี้ปู่
เคยฝันเกี่ยวแต่ก่อนพูนแต่ก่อนบวชพุ่นนะมันออกตอนนั้นที่มันออกสองห้าห้าตอนนั้นน่ะออก ยังก่อเฮ้อออกไอ้ ห้าห้าบ่กับ กับห้าสองบ่ตอนนั้น
แต่ฝันเกี่ยวรถน่ะ
ฝันเกี่ยวรถ
อ่าแต่เก่าฝันเกี่ยวรถคันนี้มันเคยออกห้าสองกับห้าห้าซะบ่
แม่นแม่น
ห้าสองคือสองห้า
มันต้องหาหรือหาสองเนาะตอนนั้นเนาะ
มันออกน่ะ
ที่มันออกสุด ตั้งแต่พุ่นน่ะแต่เดือนมีนาพุ่นน่ะ
อืม
ประมาณเดือนมีนาเดือนพฤษภามีนานี่ล่ะตอนนั้น
ครับ
ฝันแต่บ่เหิงปู่
ตัวนี้
ฝันเกี่ยวรถน่ะ
ตัวนี้ฝันเมื่อคืนนี่บ่นี่
อ๋อเมื่อวานมันอันนั้นที่เมื่อวานมันออก
มาฝันเมื่อคืนนี่
อื
ลาวซั่นแหละเมื่อวาน
ม
ฝันว่าคนนี่ขึ้นเต็มรถนี่ขึ้นเขาทั้งหัวมันยังวะ แต่ว่ามันเป็นจังได๋กันฝันแนวนี้วะ
อืม
หรือว่าเลขนี่มันเข้าเต็มๆนะบ่มันคนขึ้นเต็มแต่ว่าซั่นดอก
มันก็เป็นไปได้เนาะเป็นไปได้คือกัน
ก็มีสองอย่างนี่ แต่ว่าคนขึ้นรถก็มีผู้ใดบอกหยัง
อืม
มีแต่บอกโอ้ยบ้านขึ้นหลายเดี๋ยวมันเต็มรถเลยนี่วะ
อันนี้ก็สิเที่ยผู้ฝันก็สิเที่ยปู่นั่นล่ะเพราะว่า อ่า ปู่ได้มาหลายงวดแล้วเด้ก็สิว่าจั่งซั้นเนาะก็สิเที่ยปู่ล่ะอ่าบัดนี้ปู่คิดมักอีหลีน่ะคันแม่นปู่สิลงทุนเนาะสมมุติว่าปู่ลงทุน
ครับ
ปู่สิลงทุนตัวใดซั่นปู่ คัน
ตัวบอกไปแตะก่อนพุ่นแหล้ว
คันคันแม่นสิลงทุนนี่ลงทุนตัวใดเพราะว่าผม อ่าได้ยินเขาเจ้าว่าปู่ซื้อเลขน่ะซื้อบ่หลายตัวสมมุติว่าคันลงทุนน่ะสิลงทุนบ่หลายตัวนะ
กันซื้อสิซื้อเก้าหกหนึ่งเด้อ
เก้าหกหนึ่ง
แม่น กันกันนี่กันนี่กันตัวนี้ละตัวน้ำกันนี่
เนี่ยบัดวงคือวงเก้าเจ็ดหนึ่งซั่นปู่
หือ
ปู่วงเก้าเจ็ดหนึ่ง
ฝันเห็นรถเด้
โอ้ฝันเห็นรถ
นี่คือความมักเดียวนี่แม่น
ก็เลยสิลดโอ้โอ้นั่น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 เออจังซี่ตัว
นี่ละ แต่ว่าบ่บอกเนี่ยคือเห็นเน้นเก้าเจ็ดหนึ่งคือสิซื้อเก้าหกหนึ่งแม่นนี่ดอก
อืม โอ
ฝันเห็นรถ้เด้ก็เลยซื้อรถลงมาบัดนี้
ฝันเห็นรถมันน่าสิลดลง
แม่น
รถนี่คิดว่า มั่นใจจังไหนคิดว่ามันค่อยสิลดแต้มที่แต้มแต้มหลักสิบนะ คือเป็นหยังคือต้องลดแต้มหลักสิบ
มันคือรถคือรถจังซั่นเลข
ฮะโอ้มันเคยลด
เคยฝันมาเป็นจังซี่
ตามที่มันเคยเปลี่ยนมันเปลี่ยนชั้น
แม่นอยู่คันว่าแม่นทะเบียนรถปุ๊บแม่นรถแต้มลงมาทันทีเลยรถเด่นไอ้เลขแน่นอน
ก็ก็จังว่าจังว่าผมถามปู่นี่แหละว่าเออปกตินี่เก้าเจ็ดหนึ่งเป็นหยังคือไปเลือกลดแต้มหลักสิบสันนี่คือเรียกเลือกลดตัวเลขเจ็ด
ปูปูฝันใส่รถนี่มันเป็นหกนำนะ
โอ
ก่อมัน้
กันฝันเกี่ยวกับรถนี่มันจะเป็นหกน้ำ
ความฝันของแม่นแม่นแม่น
อืมว่าเป็นอย่างนี้ก็จีสอนนี่คือ อ่าผมสงสัยนะเก้าคือบ่ลดนะนะ
แม่นอยู่
เจ็ดคือลด
อ่า
แล้วก็หนึ่งเป็นหยังคือบ่ลดจังซี่นะ
เก่ามันรถบ่ได้เก่าปูปู จัดใส่แล้วเลขสามตัวปูจัดสามหกเก้าไว้
อื
จังว่าบ่บ่ลดเก่า
ม โอ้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 อ่าโอเค ชัดเจนรับทราบ อันนี้เนาะ งวดที่เนี่ยอีมื้ออื่นนี่แล้วเลขออกก็ได้มื้ออื่นก็ได้เฮซะแล้ว อ้าวลางเที่ยก็บ่แน่ดอกบานสิมาก็ได้หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หรือสิเป็น
เท่านั้นตัว ตัวนี้ก็ เอฟซีสลับเอา
เอาตัวเต็ง เปลี่ยนตัววงใหม่บ่บัดนี้นะ
เน้นไหม
เก้าหกหนึ่งบ่บัดนี้เน้นใหม่บ่
เน้นไม่รถ
เน้นใหม่เนาะ
แม่น
เน้นใหม่ก็เขียนใหม่แล้วล่ะปู่
นี่ไม่เขียนไม่เยอะ เอามาสมมุติ
เน้นใหม่ก็เขียนใหม่ซุ่มเลขไอ้สองตัวนี่ตัดออกบ่มีตัวตัดออกตัวใดเอาออกบ่
ไปตัดมันยังเลขมันสลับ
สิบเก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าของเสียหนึ่งแปดของเสีย
วงโลดวงสองชั้นเอา
เลขมันสลับ เอาห้องก็เอาตัวกันไว้ซื่อๆ
บ่
บัดนี้มีผู้มักเขาเจ้าจัด
อืม
ปัจจุบันแน่ปัจจุบันซื้อน้ำอยู่บ่ตัดออกปัจจุบัน
ครับผม อยู่ไสล่ะมีเค้ก
นั่น
มาวง
เอา สมุดน่ะมา มาวงสองชั้นโลด
อ่ะวงอยู่ในรถที่ขั้นยับกล้องดูเนาะ อันนี้ก็วง เก้าหกหนึ่งนะปูเนาะ
ใส่เลย แม่น
เอาหกข้างล่าง นี่เออน่ะ
สองตัวเปลี่ยนตัววงบ่ปูหกหนึ่งบ่เขียนเพิ่มบ่หกหนึ่ง
เพิ่มก็ได้เพิ่มเลยเพิ่มหกหนึ่งเข้าไป
หกหนึ่งคือหนึ่งหกปู
หกหนึ่งนั่นแหละ
ต้องมาซื้อหนู
หกหนึ่งหนึ่งหกก็กลับเอาตัว เอฟ ซี ก็ได้
อืม
มันเห็นกล้องมันติดนะ
อ้าว วงกลมพร้อมเลยเอาวงกลมไว้ทั้ง ผู้ลงทุนเพิ่นก็บ่อยากซื้อยายคือกันนี่ปู่
แม่นอยู่
เพิ่นก็อยากเอาตัวเดียวแคนๆถือวงโลดจังสิมันค่อยได้เฮ็ดบุญใหญ่ๆโลดจ้ะดิ เออคันสมมุติว่าเฮายายไปหลายโอ้ยแฮงยายแฮงเปลียงเงินแหละ
ก็ถือแค่นี้แม่นวะ
ครับผม
ก็บ่ค่อยถือก็ได้น้อยอีกนะคันย้ายแล้วก็ได้
ครับ อืม เอามันคักๆเด้องวดนี้ปู่เอ้ยเอาให้คลิปบ้านซาหาบ้านเรือเด้อว่าโอ้ปู่บุญมาอีกแล้วสม คำเพิ่นเว้าไว้อีหลีตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาหาสี่หางวดนี่ งวดนี้เข้าอีกแล้วสิว่าตัวเนาะปู่
แม่น
แม่นบ่
แม่นแม่น
แล้วหกเจ็ดศูนย์นี่ ก็ลดคือกันเลยดิเนาะลดจากแต้มนี่เนาะ
อ่ามันได้เป็นเลขลงมาละ
ลดจากแต้มเก้าเจ็ดหนึ่งนี่เนาะ
แม่นอยู่
หมุนหัวให้พร้อมวันต่อไอ้นี่ส่วนตัวเก้านี่ ที่ไปที่มานี่ เก้าหมุนลงเป็นหกเนาะแล้วบัดนี้ก็ส่วนหนึ่งลดลงมาเป็นศูนย์ก็หกเจ็ดศูนย์ เห็นตัว แต่เก่าฝันเกี่ยวรถนี่เคยออกซั่นบ่ปู่หรือจั่งใด
เคยออก
ฝันเกี่ยวรถนี่มันเคยออกติ
เคยออก
อืมฝันเมื่อคืนนี่ฝันหมาดๆติโอ้ เอา ก็พิจารณาเอาตัวบัดนี้เนาะ ผู้สิไปลงทุนผู้สิมักเลขในชุดนี้แต่เลขทะเบียนรถนี่ไปเกี่ยวข้องกันหยังบ่นี่ปู่ คิดคิดว่ามันสิมามัน
เดี๋ยวจังว่าปูปูว่ากันมัน คันแม่นเลขมันบ่มาเลขมันให้ไว้นี่มันออกทะเบียนรถเดี๋ยวนี้ปูว่า
โอ้คันบ่มาในชุดที่เขียนอยู่ในไอ้สมุดนี่
ปูคิดว่าจังซี่ แม่นอยู่
สิมาทะเบียนรถคิดว่า
คันมามาเต็มๆแล้วเลขคิดว่า
อืม ระหว่างสิเป็นห้าห้าหรือว่าสิเป็นเจ็ดสอง สองห้าแต่ว่าเลขมันเบิ้ลตัวหลังแล้วมันก็สิบ่ได้
ฝันสุดก่อนนี่มันออกเจ็ดสองเทื่อหนึ่งออกห้าห้าเทื่อหนึ่ง
ซับหลายตัว ฝันฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นี่
ฝันเกี่ยวกับคันนี้
เคยเคยออกห้าห้าเที่ยหนึ่งเจ็ดสองเที่ยหนึ่ง
แม่น
เหลือสองห้ามันยังบ่ออกเด้บัดเนาะ
ยังสองห้า
โอ้สองห้าก็งามอยู่เด้
จังหวะ
ครับสองห้าก็มีโอกาสอยู่เอ้า
เพิ่นเบิ่งพิจารณาเอานะ
เอ้า ก็พิจารณาเอาตัวบ่ออกตัวนี้ก็ให้มันออกตัวใหม่ซั่นตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอ้ามื้อนี้วันศีลตัวนี้ปู่สิคือว่าสิไปลงอุโปบ่
วันพระ มื้อนี้สิไปได้ไปลงอุโบลงอุโบสถ
อืมอ่าครับครับผมลงอุโบสถภาคกลางเขาเอิ้น
แม่น
บ้านเฮาเอิ้นลงอุโป
บ้านเราลงอุโบ
เอาวันนี้รบกวนปู่ซ้ำนี่ตัวตัวเลขก็ได้แล้วก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ตั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางครับผมใส่สติดีๆก่อนสิลงทุน
ครับอ่าเอฟ ซี ก็พิจารณาเอา
ครับผม
มักตัวใดก็ เลือกลอตเตอรี่ไว้
ครับ ให้โชคดีมีชัยมื้ออื่นสำหรับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกกะโชคดีมีชัยสุขูสุคนได้โชคลาภสุขูสุคนเนาะปู่เนาะ
แม่นเอาเอา
อ่ะ รบกวนปู่ซ้ำนี่ละปู่วาสนะครับขอบคุณปู่หลายครับผม
ให้ได้ เอาเจริญพรเจริญพรเจริญพร